สวัสดีค่ะมาวันนี้เป้าเข้าครัวนะคะ เป้าเข้าครัวจะมาผัดข้าวค่ะ ข้าวผัดสไตล์เป้าฮ่องกงชาแนลค่ะ ส่วนข้าวผัดเนื้อนะคะ มีส่วนผสมก็มี นี่ค่ะ เนื้อค่ะหามเงาหยกค่ะ เนื้อเค็มนะคะ เนื้อเค็มบดค่ะ นี่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ เนี่ยสูตรของเป้าฮ่องกงชาแนลนะคะ กินเองทำเองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ที่อันนี้ค่ะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันองุ่นค่ะ น้ำมันผลไม้ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ เพราะเป้าไม่ชอบกินน้ำมันเยอะเนาะ นะรอให้ แล้วก็เป้าไม่ได้กินน้ำตาลเนาะก็ไม่ได้กินน้ำตาล ก็เป้าก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะ อันนี้เกลือนะคะ เกลือชมพูค่ะ ไม่กินน้ำปลาก็ใส่น้ำตาลแทนนะคะ นี่ค่ะ มี ส่วนผสม น้ำพริกเผาค่ะ หละจิ้วค่ะ หละจิ้วก็ให้ พริกนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หละจิ้วฝันน่ะ อู่จิ้วฝันน่ะ พริกไทยค่ะ ข้าวร้อนๆอยู่ในนี้นะหุงไว้แล้วค่ะ หอมหอมค่ะ ข้าวไทยขึ้นชื่อเลยค่ะ อันนี้เราจะเปิด อุณหภูมิไฟก่อนเนาะ เปิดเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย วันนี้จะได้กินไหมคะ เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ เตาค่ะ เตาเพิ่งซื้อมาใหม่ ข้าว หม้อข้าวก็เมื่อเช้ามันเสียเนาะ ก็ซื้อมาใหม่แล้วค่ะ ลองของใหม่ค่ะ เอ้า เปิดยังไงอะ โอเคค่ะ เปิดนะคะ ไม่ใช่ปิดค่ะ โอเคค่ะ นี่เราเอาแค่ 80 องศาพอเนาะ ใส่น้ำมันปลาแรมปลาแรมก็พอ เพราะว่าเป้าเป็นคนไม่ชอบกินน้ำมันเยอะ แล้วก็ไม่ชอบ หวานอะเนาะข้าวผัดส่วนมากเขาจะใส่หวานหวานกันนิดนึงใช่ปะอันนี้ค่ะ ข้าวใส่มาเลยค่ะอู้ฉี่เลยค่ะ เสียงฉี่ฉี่เลยค่ะ ข้าวผัดสไตล์เป้าฮ่องกงชาแนลนะคะ ข้าวผัดเนื้อใส่ไข่ค่ะ โอ้ กิน3มื้อค่ะ เดี๋ยวกิน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนาะ แล้วก็ตอนเที่ยงเนาะ แล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็มื้อเย็นเนาะ3มื้อเลยค่ะ ทำไปเลยค่ะ กินให้ ผัดให้อร่อยให้จุใจไปเลยค่ะ ข้าวพอไหมเนี่ย3มื้อค่ะ กินคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีใครช่วยกินหรอกค่ะ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ดีข้าวแฉะ อันนี้เรามาดัดแปลงทำเป็นข้าวต้มก็ได้เนาะ เพราะข้าวมันแบบมันเรากวนข้าวแบบกวนเละๆเนาะ แล้วพอเราอยากจะกินเป็นข้าวต้ม แล้วก็เติมน้ำร้อนใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราก็กลายเป็นข้าวต้ม เนื้อแล้วเนาะ แต่วันตอนนี้เป้าอยากกินเป็นข้าวผัดแห้งๆอะเนาะ อันนี้ ดูไม่ผิดหรอกค่ะ มันไม่เป็นข้าวเม็ดนะคะ ข้าวเพราะว่าเป็นข้าวสไตล์เป้าฮ่องกงชาแนลนะคะ มันเหมือนข้าวเละเนาะแต่อันนี้สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ พอแห้งได้ที่แล้วก็โอเคแล้วค่ะ ปิดไฟก่อนค่ะ โอเคค่ะ หาถ้วยมาเลยค่ะ ปิดแล้วไฟ ดึงปลั๊กก่อนค่ะ เดี๋ยวลืมค่ะ อันนี้เราก็ฝาหม้อที่เหลือก็ปิดเอาไว้ก่อนเนาะ